วันนี้ให้หัวข้อว่า What's next นะครับ อะไรจะเป็นสิ่งต่อไปนะครับ หลังจาก เอส แอนด์ พี เดินหน้าทำ all time high เฟดจัด Big Cut และก็มอง soft landing นะครับ วันนี้ก็ ลองไปดูกันนะครับ อย่างแรกนะ Bloomberg เนี่ยเขามีการ survey อันเนี้ยผมเอามาจาก Morning Brief เราเนี่ยแหละครับ แต่ว่าอยากเอามาเปิดให้ดูอีกครั้ง จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นักลงทุนเนี่ยหลังจาก Big Cut เสร็จนะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คาดว่าตลาดจะขึ้นนะ จนถึงสิ้นปีเนี่ยน้อยกว่า หกเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าขึ้นมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าก็คือ คิดว่าตลาดจะลงนะครับ แปลว่าส่วนใหญ่ มองในเชิงบวกนะครับหลังการ Big Cut นะครับ แล้วก็มองหุ้นสนใจมากกว่าพันธบัตรแล้วก็ทองคำนะครับ สถิติที่น่าสนใจนะครับก็คือ ถ้าเป็นผมขอเรียกเคส no recession เนี่ยเรียกอีกคำหนึ่งนะเป็น expansion cut แล้วกัน ตรงกันข้ามกับ recession cut นะ recession cut ก็คือ cut เศรษฐกิจถดถอย expansion cut คือ cut แต่เศรษฐกิจไม่ถดถอยเนี่ยสถิติชี้ออกมาเลยนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ ถ้า หนึ่ง ปีก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับ เอส แอนด์ พี นะครับก็ อันเนี้ย เป็นสถิติแรกที่เห็นนะครับ ทีนี้เรากลับไปดูที่แผนการเทรดของเรา อันเนี้ยเราทำกันมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะทุกคน ตั้งแต่งบ NVIDIA ออกเลยนะครับ หลัง Black Monday เราวางแผนกันนะ เรามาจนถึงจุดที่ การประชุมเฟดมาแล้ว ลด ศูนย์จุดสองห้า จริง แล้วก็ปรากฏว่าความจริงออกมาคือลด ศูนย์จุดห้า ถูกไหม แต่ว่าสิ่งที่ถูกก็คือ กรรมการเฟดเนี่ยมองไม่ recession และทำให้ตลาดเนี่ยกลับมาเชื่อคล้อยตามได้ ผลลัพธ์ที่สำคัญก็คือการลงทุนนะ ตลาดถ้ามองกันที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยก็สามารถทำ all time high ได้สำเร็จ แต่ว่าคำถามก็คือจากจุดเนี้ยควรจะซื้อถือหรือขาย หลังจากนี้ไปนะ แน่นอนเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเอ่อผมเชื่อว่ากามาลาแฮร์ริสกระแสน่าจะ เข้าโค้งสุดท้ายเข้าวินนะ ก็จะมีความกังวลเรื่องว่าเอ๊ะเขาบอกว่ากามาลามาไม่ค่อยดีกับ กับตลาดหุ้นหรือเปล่านะเอ่อบางคนก็บอกว่า Warren Buffett ขายหุ้นไปเพราะเตรียมรับกามาลาแฮร์ริสหรือเปล่านะครับเอ่อส่วนตัวผมเชียร์เขานะ แต่ว่าถ้ามองในแง่ของอ่ะง่ายๆนโยบายการเก็บภาษีนิติบุคคลเนี่ยมันก็เขาไม่ได้เชียร์เท่าไหร่ แต่คำถามคือมันยังไม่ถึงจุดนั้นนะ นี่มัน ยี่สิบ กันยานะ เลือกตั้งสหรัฐมัน ห้า พฤศจิกา จังหวะเนี้ยซื้อถือหรือขายอ่ะเราลองไปดูต่อกัน ข้อมูลต่อเนื่องนะ เมื่อวานนี้นะครับ นั่ง เอ่อช่วงช่วงนี้เป็นช่วงที่ Fund Manager เกือบ สองร้อย คนเนี่ยไปรวมตัวกัน Refresh Fund Manager License นะ ผมคุณหยงคุณกิ๊กก็อยู่ด้วยกันนะ โอ้โหนั่งคุยกันทั้งวันเลยนะ คุณหยงก็ส่งรูปนี้มาให้เมื่อคืน เอ่อ เมื่อวานเนี่ยระหว่างที่กำลัง Refresh Fund Manager License กันเพราะฉะนั้นวันเนี้ยช่วงนี้ Fund Manager จะไม่ค่อยทำเทรดเท่าไหร่นะ เพราะทุกคนกำลัง Refresh License กันอยู่เกือบ สองร้อย คน ผลตอบแทนคุณหยงส่งมาให้บอกพี่เจษพี่เจษเนี่ยเวลามันมีการลดดอกเบี้ยแต่ละครั้งเนี่ย ถึงแม้บ่อยครั้งนะ อันนี้เขาเราดูทุกรอบเลยนะ recession ด้วยนะ ช่วง dot com crisis hamburger crisis แต่บ่อยครั้งนะ ถ้าดูกันแค่หนึ่งเดือนหลังการลดดอกเบี้ยเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยอย่างเทคเนี่ยบวกได้ หกเปอร์เซ็นต์ เลย โดยเฉลี่ยเนี่ยเฮ้ย โดยรวมถ้าเดือนเดียวเนี่ยถือว่าเดือนถึง สาม เดือนเนี่ยตลาดมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมี recession ตามมาแน่นอนนะตลาดก็จะได้รับผลกระทบนะครับ อันนี้ข้อมูลจาก Franklin Templeton นะเขาแยกออกเป็น สอง กรณี คือเราดูกันที่ สาม เดือนเป็นหลักแล้วกัน เขาเรียกว่า recession cut กับ expansion cut สีแดงคือ recession cut แน่นอนนะ ถ้า สาม เดือนแล้วเป็นเป็น recession เนี่ยตลาดลบนะ แต่ถ้าเป็น expansion cut เนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์เลย Russell สองพัน บวกได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์แปลว่าวันนี้เราผมเชื่อว่าเราอยู่ใน scenario expansion cut แปลว่าเมื่อวานเนี้ยที่เราเห็นบวกมาแล้วเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังพอมี room ที่จะไปต่อนะครับ ยังไม่ต้องรีบแบบเฮ้ย all time high เหมือนที่มองกันไว้แล้วคาดการวางแผนเทรดไว้แล้ว ไม่ใช่ all ปุ๊บขายปั๊บอ่ะแล้วไปต่อที่ไหนนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย ตอนนี้ทะลุ ห้าพันเจ็ดร้อย ไปแล้ว ผมคิดว่าอ่า target มันอยู่ ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยพอไปได้นะ ด้วยระดับ หนึ่ง standard deviation แล้วก็คูณด้วยกำไร earning ของปีหน้า NASDAQ ร้อยเนี่ยก็เคยทำ target ไว้ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แต่อันนี้มันบวกเยอะมากเลยอีกตั้ง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในระยะสั้นนะครับว่าเป็นยังไง ไปดู Mega สิบ เอ ไอ ก่อนนะครับ rebound ขึ้นมาแล้ว อันนี้เอา Mega สิบ เอ ไอ Index นะ เมื่อวานนี้ในที่สุดก็ทำจุดสูงสุดได้อีกครั้งนะ Semiconductor เนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว หรือ เอส ซี บี Semicon นะของ มิสเตอร์ Messenger Call ก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวฟื้นขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน จากตรงนี้ไปที่ high เดิมก็ยังมีอีก หกเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า NASDAQ เนี่ยน่ามีลุ้นนะ อย่างน้อยกลับไปทำ all time high ตาม เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้บ้างนะครับ เพราะว่าเขามีการ break flag pattern ชายธงไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปดู Fibonacci projection กันเนี่ย เป้าแรกของ Wave ห้าเนี่ยคือ สองศูนย์แปดสองเก้า ซึ่งถ้าวัดกับ NASDAQ ร้อยเนี่ยก็เป็นจุด all time high ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้น first take profit target เนี่ยยังยังไปอีกสักระดับหนึ่งเลยของ NASDAQ ร้อยนะครับ ก็คือ สองศูนย์แปดสองเก้า จากระดับปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะ Contrarian View ในที่สุดก็เป็นอย่างที่คิดนะ all time high หลังเฟดจัด big cut นะครับอ่ะผมผมคิดว่า small cut อะแต่ว่า all time high อะสำคัญสุดนะ ตลาดเริ่มคล้อยตามแล้วล่ะว่าจะเกิดเคส soft landing จากสถิตินะ expansion cut ตลาดทำผลงานดี หนึ่งถึงสาม เดือนแรก คาดระยะสั้น NASDAQ มีโอกาสทำ all time high ตาม เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น Harris Trade ก็ที่เราเราต้องดูกันว่าเป็นจังหวะไหนนะครับจุดที่มีการเปลี่ยนนะครับอีกนิดนึงนะครับก็คือตัวก็คือตัวจีนนะครับ ตัวจีนเนี่ยกำลังจะเข้าช่วงวันหยุดยาว long holiday นะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำแนะนำนะครับจาก hold นะครับ to buy นะครับพอดีเมื่อกี้ไปเปลี่ยนในสไลด์ master ไม่ได้ไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับขออนุญาตเปลี่ยนสดเลยนะครับ ก็คือตัวจีนนะ ถ้าเราไปดูกันนะครับ ก็คือเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวในต้นเดือนหน้า และเชื่อว่าจีนเนี่ยน่าจะมีมาตรการกระตุ้นออกมานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้เมื่อสักครู่เนี่ยมีท่านนักลงทุนถามมาหนึ่งคนว่า รบกวนดู ซี เอส ไอ สามร้อย ให้หน่อยว่ามีแนวโน้มจะเด้งบ้างหรือเปล่า จะเล่นสั้นก่อนที่ตลาดจะหยุดยาวผมเห็นด้วยกับคุณเรชเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะเป็นภาพของการเล่นสั้นนะสำหรับหุ้นจีน A share ที่น่าจะฟื้นขึ้นมา แต่ว่าภาพระยะยาวเราจะรอจังหวะในการทำกำไรนะครับ ถามว่าแล้ว top pick ของเราคืออะไรก็ยังเป็น Mega สิบ เอ ไอ นะที่คิดว่าน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับ มีถามกันมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการเลยว่าชอบตลาดไหนที่สุดกองอะไรด้วย ก็ยังเห็นเป็น Mega สิบ เอ ไอ นะครับที่ ต่ำกว่าจุดสูงสุดอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แล้วก็ B Innotech แล้วก็ Dao Korea อี คิว นะครับ Samsung ลงมาตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วน่าจะ rebound ได้บ้างในช่วงตลาดขาขึ้นแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพของมุมมองของ Contrarian นะครับไปต่อกันนะครับก็คือ เราไปดูกันที่ตัว Fund Talk Contrarian Portfolio นะยังคงน้ำหนักเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มีการขายทำกำไรใดๆนะครับก็อันนี้เป็นข้อมูลเนี่ย มัน เอ็น เอ วี มันจะไม่ค่อยอัปเดตช่วงนี้เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามันจะมีตัววันหยุดเยอะนะครับของเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้า Mark เอ็น เอ วี ก็บวกอยู่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมการปรับเพิ่มตัวเพิ่มขึ้นของทั้งตลาดจีนตลาดเกาหลีตลาดอเมริกาเนี่ยก็น่าจะขึ้นไปประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับตัว Fund Talk Contrarian Portfolio นะครับแล้วก็ให้น้ำหนักอเมริกา สี่สิบ นะครับเอ่อ Emerging Market สิบห้า เป็นจีน สิบห้า เป็นเกาหลีนะครับแล้วก็ตัว เอ็ม ยู Bond ก็ยังคงเอาไว้นะครับเช่นเดียวกับ เค เค พี เอ็ม พี นะครับทั้งหมดก็เป็นมุมมองของ Contrarian ที่นำมาฝากคนในวันนี้นะครับ
ครับแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นจีนเปิดมาแล้วครับแต่เปิดมาวันนี้อยู่ในแดนลบนะครับมีการรายงานข่าวครับว่าการประชุมของธนาคารกลางจีนเช้านี้เนี่ยอาจจะผิดคาดไปสักหน่อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เฟดลดดอกเบี้ยไปเยอะตลาดก็คาดว่าเช้านี้ที่มีประชุมของธนาคารกลางจีนจะลดดอกเบี้ยนะครับแต่ปรากฏว่าธนาคารกลางจีนตัดสินใจคงดอกเบี้ย แอล พี อาร์ หรือว่า Loan Prime Rate ไว้นะครับ Loan Prime Rate หนึ่งปีคงไว้ที่ สามจุดสามห้า Loan Prime Rate ห้าปีอยู่ที่ สามจุดแปดห้า ตลาดก็เลยผิดหวังไปตามๆกันนึกว่าธนาคารกลางจีนจะลดดอกเบี้ยตามเฟดนะครับสุดท้ายไม่ลดวันนี้ก็เลยปรับตัวลงมานะครับก็เป็นทั้งหมดที่มาฝากกันนะครับกับรายการข่าวเช้า Morning Brief วันนี้ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน